ถึงตอนนี้สถานการณ์การเมืองเนี่ยเปลี่ยนไประดับหนึ่งมีหลายคนบอกว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะสลับขั้วหรือว่าจะสลายขั้วมีโอกาสไหมที่พลังประชารัฐเนี่ยจะสลับขั้วมารวมกับฝั่งเพื่อไทยนี่เป็นโจทย์การเลือกตั้งครั้งต่อไป
ตอบแบบไม่ต้องวิเคราะห์มีโอกาส
โอ้โห
ถ้าคำตอบคือแบบนั้น เกมนี้ไอ้เข้จะล่อเสือออกจากถ้ำได้
อ่า
และจะทำให้เสาหลักสามปอสลายไปไม่มีค่าทันที
ต้อง
เมื่อกี้คำถามใหญ่ทำไมเกิดเกมสลับขั้วก็คือเหตุผลสำคัญคือตอนนี้ไม่มีความชัดเจนในขั้วของลุงตู่ว่าลุงตู่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทำให้คนอื่นๆรวมไปถึงเครือข่ายของพลังประชารัฐเหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงจะเอายังไงต่อไม่ชัดเจน
ครับ
ไม่ชัดเหรอ
ไม่ชัด
ลุงตู่บอกแล้วว่าอยู่ต่อจนจบ
ไม่ชัด
ใช่
ลุงป้อมก็บอกแล้วว่าจะหนุนจนจบ
ส สส สสเนี่ยไม่คิดถึงจะจบจะเดินต่อคือหลังจากหมดสมัยแล้วไปต่อไหม
อ่า อ
นั่นแหละหมด
๋
ถ้า
สมัยไป
อก็เลย
แค่คิดบอกว่าอยู่จบแค่หมดสมัยสสบอกฉันไม่มีที่พึ่งฉันต้องไปหาพรรคที่จะไปต่อได้
อ่า อ๋อแพ้แตกว่างั้น
เออ
ถูกต้อง
เถอะ
เราต้องย้อนกลับไปตอนที่ตั้งรัฐบาลลุงตู่ต้องบอกว่าเกิดมาจากสามโครงสร้างนี้นะ
อ่า
ครับ
พลเอกประวิตร พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
พรรคร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
และพรรคเล็ก
พรรคเล็ก
นี่คือโครงสร้างการตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปีหกสอง
แต่พรรคเล็กใครคุมตอนนั้น
ผู้กองธรรมนัส ผู้กองธรรมนัสคุมพรรคเล็กเนี่ย
อ่า
แล้วแล้วตอนนี้ผู้กองทำอะไร
ผู้กองไปอยู่ทางนู้นแล้ว ไปอยู่อีกขั้วแล้ว
เอาแล้วพรรคเล็กจะไปไหม
ก็ไปไม่หมดหรอกก็บอกไปหมดคุณสุชาติบอกไปไม่หมด
ก็แสดงว่าโครงสร้างนี้แปรเปลี่ยน
โครงสร้างนี้แปรเปลี่ยนถูกต้อง
ถูกต้อง ถูกต้องไม่เหมือนเดิม
อืม ใช่
และก็
พอไม่เหมือนเดิมก็เลยมีคำถามว่าตกลงลุงปู่ไปต่อป่ะ
และ วันนี้เนี่ยโครงสร้างที่พีวีบอกอธิบายเมื่อสักครู่เนี่ย เขาคิดถึงแค่การเมืองสมัยนี้ไหม เขาคิดถึงการเมืองสมัยหน้าไหม
สมัยหน้า
เลือกตั้งครั้งหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าในเมื่อโอกาสที่ลุงตู่จะเป็นรัฐบาลสมัยหน้ามันยากและตีบตัน
อ่า
เขาจะสวิงขั้วไหม
ก็ต้องสวิง
นี่แหละปัจจัยหลักในการสวิงและเหวี่ยงอยู่ที่ไหนรู้ไหม คืออยู่ที่พรรคเล็ก
ครับ
ตอนพลเอกประยุทธ์ตั้งรัฐบาลเนี่ยมีสิบพรรคเล็ก
เออนี่
หนึ่งเสียงก็มีสี่เสียงก็มีห้าเสียงก็มีหกเสียงก็มี
ครับ
และให้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนไปดึงพรรคเล็กมา
อืม
เขาบอกว่าเป็นรัฐบาลที่มีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเยอะมากที่สุด
สร้างความเข้มแข็ง
ยี่สิบพรรคการเมือง
เออยี่สิบพรรคการเมือง
พี่ช้างดูดูต้นไม้ที่รากไม่มีไหมที่เขาล้อมอ่ะ
รากฝอย
พอที่ดัน
เขาใช้ไม้ค้ำ
อ๋อ
พรรคเล็กสิบพรรคคือไม้ค้ำยันให้ต้นไม้นั้นแข็งแรง
เพราะอย่างพี่ช้างว่าคือคะแนนมันเกินไปนิดเดียวเองไง
นิดเดียว
อ่าผ่านไปสามปี
ผ่านไปสามปี
ไม้ที่ค้ำยันไว้
นี่ไง
ต้นไม้นั้นเริ่มแข็งแรงพรรคเล็กเหล่านั้นไอ้ไม้ค้ำยันผุกร่อนไหม
อืมก็ผูกกร่อนนะ
อืม
คนพรรคเล็กเหล่านั้นมองเห็นเหมือนกันว่าตัวเองไร้ค่า
อืม
ตอนนี้ถ้าเช็คเสียงจริง สิบพรรคเล็กมีกี่พรรคที่หนุนลุงตู่ เจ็ดจริงๆในแง่พรรค
เจ็ดเจ็ดเจ็ดจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าถึงไหม
เจ็ดเหรอ
อ่ายังไม่รู้
ยังไม่แน่ใจนะ
อ่า
มันอยู่ที่ว่าใกล้ๆหรือว่าช่วงเปิดสภาแล้วเนี่ยใครจะดึงได้มากกว่ากัน
พรรคประชาธิปัตย์ใหม่น่ะสุรทินพิจารณ์เนี่ย
อ่า ครับ
ยืนอยู่ข้างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตั้งแต่ต้น
แน่นอน
คำถามคือโจทย์ต้องตีก่อนว่าผู้กองเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับลุงตู่ไหม
ตรงข้าม
ตรงข้ามแน่นอน
อ้าวอ้าว
ชัดเจน
นี่
เลยสิ
นี่ร้อยเอกไม่กลัวพลเอกอ่ะ
อืม
ครับ
เออ มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจึงเกิดปรากฏการณ์ว่าตกลงจะยังไง
ครับ
ถ้าสามปอ แตกกันเมื่อไหร่เนี่ย
สลับขั้ว
คนได้ประโยชน์นู่น
แน่นอน
หนึ่งได้ประโยชน์กลุ่มเพื่อไทย
อืม
สองฝั่งนี้ผู้กอง
โอ้โห
เมื่อกี้พูดเองนี่คนละขั้วแล้วนี่
อ่า
ครับ
ภูมิใจไทยได้ประโยชน์ด้วยเหรอ
ภูมิใจไทยได้ประโยชน์น้อยสุด
น้อยสุดใช่ไหม
น้อยสุดน้อยสุด
น้อยสุดเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยอย่างที่รู้กันเป็นพรรคสุดท้ายที่ฝั่งนี้จะเลือก
อืม
เออใช่ไหมก็แต่อย่างไรถ้าเป็นแบบนี้ลุงตู่ก็ต้องไปจับกับภูมิใจไทยแก่งขึ้นดิ
ใช่ ถูกถูกก็ได้ประโยชน์ไหมล่ะ
ใช่ไหม ก็ได้ประโยชน์ไง
แต่จับแล้วผมขอยืมคำของ
ใครครับ
คุณแลมโบ้
อ่า
เสกสกลอัฏฐาวงศ์ไปจับกับภูมิใจไทยแล้วจะถูกบีบไข่ไหม
ว่า
<laughs> ตอนนี้
เฮ้ยภูมิใจไทยเขาไม่นั่นเขาไม่บีบเขาเขาขี่เขาขี่
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ว่าผมยืมคำของคุณแลมโบ้
ยิ้ม
เขาขี่
ยิ้มครับ
อ่าเขาขี่
เมื่อสถานการณ์แบบนี้เรามองแบบนี้สมการสลับขั้วที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยที่บอกเป็นไปไม่ได้ก็น่าจะเป็นไปได้เนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นสมการแบบนี้
อืม
กรณีที่แบบพลังประชารัฐนี่มองดีเกินไปไหมห้าสิบเนี่ยเพราะคุณบอกเองว่าน่าจะ ออกไหลออกเยอะแตกลังเนี่ย
ครับ
ดีไปไหมจัง
ผมว่าผมว่าประมาณนั้น
อุ้ย อ่า
เนอะ
ประมาณนั้นเพราะที่เหลือที่เหลืออีก
เอาหน้าให้เขาหน่อยเขาบอกว่าตั้งร้อยห้าสิบ
นี่ นี่นี่นี่ผมว่าที่เหลือนะจะไหลไปอยู่ที่รวมไทย
อ๋อรวมไทยที่พรรคใหม่ลุงตู่
อืม
อ่าจะไหลไปที่รวมไทย
ตกลงพวกไอ้
รวมไทยไหนรวมไทยยูไนเต็ดหรือรวมไทย
รวมไทย
ไม่รู้แหละแต่แล้วจะไหลไปรวมไทยอะ
รวมไทยหรือรวมพลัง
รวมไทย
อ๋อเหรอ รวมไทยยังมีอ่ะพรรคนี้ยังตั้งเหรออ่าโอเค
อืมจะอยู่เนี่ยแหละ
ห้าสิบนะพี่โอพี่ช้างบอกว่าโอเคพ่อเหมาะนะเศรษฐกิจไทยยี่สิบ
อ่า
ได้ไหม
ใกล้เคียงแต่
หรือว่าหลังเลือกตั้งเศรษฐกิจไทยไม่อยู่แล้ว
อาจจะไม่มีเศรษฐกิจไทยในการเลือกตั้ง
อันนี้อันนี้มา
ผมก็เชื่อว่าอาจจะไม่มี
อันนี้ อันนี้อันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แล้วไปอยู่ปัญหาปัญหา
อ้าวอ้าวจริงๆ
แล้วจะไปรวมกับพรรคอะไร
คือถ้าไม่มีเศรษฐกิจไทยในการเลือกตั้ง
ครับ
อ่า
ก็ไปเติมให้เพื่อไทย
อ่า
พูดแบบนี้
นี้
นี่นี่ในนั้นอ่ะในนั้นอ่ะ
พูดแค่นี้
ตอนนี้สิบหกใช่ไหม
สิบหกสิบแปดแต่ว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปสองเหลือสิบหก
อ่าในสิบหกนั่นอ่ะในสิบหกนั่นอ่ะเคลื่อนเคลื่อนย้ายตามตามดวงดาวแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ตามธรรมนะ
คือ
แต่จะมีอยู่ประมาณหกคนอ่ะอาจจะไหลไปรวมไทย
อ๋อลุงตู่ดึงได้เหรอ
อ่าแค่นั้นแหละ
แต่ไม่แน่นะที่ผมบอกว่าถ้าเขาคิดถึงการเป็นรัฐบาลข้างหน้าก็อาจจะแห่กันไปหมด
ถูกถูก
เพราะฉะนั้นสมการสมการสลับขั้วก็คือว่า พลังประชารัฐ เพื่อไทย
อ่า
เศรษฐกิจไทยและรัฐบาลหน้าภายใต้การนำของเพื่อไทยเนี่ยต้องมีเสียงจากพรรคอีกสี่ห้าสิบเสียงนะ
แน่นอน
ถึงจะตั้งรัฐบาลได้เพราะพี่ช้างพูดตลอดว่า
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยชอบแบบตั้งรัฐบาลที่เกินสามร้อยเหรอ
ก็ประมาณสามร้อยอัพ
ครับ
แล้วคุณทักษิณเนี่ยเก่งอยู่เรื่องหนึ่งนะ
คือ
คือผ่าเค้กเนี่ยให้ผลประโยชน์ยอมเฉือนบางอย่าง
อ่า
และก็มอบซื้อใจ
เหรอ
ผมถึงได้ยินเมื่อกี้ถามพี่ช้างว่าได้ยินเรื่องกลาโหมยกให้ไหม
โอ้ย
ได้ยินว่าด้วยเรื่องมหาดไทยยกให้ไหม
ได้ยิน
เหรอ เอาแบบนั้นเลยเหรอเขาดิวตอนวันนี้เลยเหรอ
เออ
ดิวแล้ว
โอ้ย
ดิวกันแล้ว
โอ้ย
แล้วก็คิดว่า
โอ้ย
เนี่ยจะเป็นสมการที่คือการดิวตั้งแต่วันนี้
อ่า
เออเออ
นอกจากเรื่องการตั้งรัฐบาลข้างหน้าจะเป็นการเร่งเร้าให้รัฐบาลนี้ล้มไปไว
อ่า
เพราะถ้าดิวมันหลังเลือกตั้งแล้วคะแนนมันออกมาเนี่ยบางทีมันต่อรองลำบาก
ใช่
อ่า
ตอนนี้เหมือนแบบหน้าไม่มีใครเห็น
มีแรงจูงใจในการล้มรัฐบาล
อ่า ถูก
โอ้
พี่ช้าง
มีอะไรจูงใจเลยกัน
พี่ช้างได้ยินเรื่องของบอกว่าที่คราวก่อนใครนะพรรคประชาธิปัตย์อ่ะคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีออกมาบอกโยนหินถามทางไปบอกว่า
กล้วยนะ
ได้ยินเรื่องสองล้านห้าล้าน ยี่สิบล้านสามสิบล้านไหม
ก็ผมได้ยินจากคุณไตรรงค์นี่แหละ
ผมก็ได้ยินว่าสองตอนนี้เกิดขึ้นแล้ว
อ่าเขาบอกว่า
ผมได้ยินว่าสามมีแล้ว
เขาบอกเนี่ยอารมณ์แบบนี้เกมสลับขั้วให้ดูตั้งแต่บรรยากาศตอนเรื่องของศึกซักฟอก
อ่
ครับ
หรือว่าเปิดสภาสมัยนี้แหละจะรู้เลยว่าอารมณ์บุคลากรสสเป็นยังไงใช่ไหมตอนนี้ต้องบอกว่าที่ฝ่ายค้านยื่นซักฟอกเนี่ยมีประมาณหก
า
หกประเด็น
หกประเด็น
อยู่ในกรอบ
เอา อันนี้แรกเลยความผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารและแผ่นดินเนี่ยเรื่องสถานการณ์โควิดราคาน้ำมันแพงสินค้า
อ่า อ่า
อ่าอันนี้แน่นอน
แพง จงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
อันนั้นกลับไปเรื่องเดิม
แปดปี
แล้วนี่มาแถมเหรอ
ฟิลิปมอริส
แปดปีกับฟิลิปมอริสแถม
ฟิลิปมอริสมาแถม
อ่า
แถม
แถมเพราะว่ารัฐบาลใจกล้า
ใจกล้ามาก
เคยเคยอภิปรายไปแล้วแต่ยกมาใหม่
ใจกล้า ใจกล้ามาก
ยกมาใหม่เพราะรัฐบาลใจ
อ่า
ทุจริตต่อหน้าที่อะไร
กล้าเอง
อ่า
บ้างท่อส่งน้ำ อี อี ซี เงินกู้หนึ่งล้านล้าน
ผมว่า ผมว่าจะไปถล่มที่หนึ่งล้านล้านอ่ะ
หนึ่งล้านล้านด้วยนะ
อ่า
การละเมิดเสรีภาพ
ไอ้นี่ก็คือสลายการชุมนุมกับประวิน
การทำลายประชาธิปไตยและระบบรัฐสภา
ไอ้นี่ซื้อเสียงแจกกล้วยนี่ไง
ไม่ปฏิบัติตามนโยบาย
ไอ้นี่
หลายโครงการที่หาเสียงไว้ไม่ได้ทำ
นโยบายรัฐไม่ได้ทำเลย
มันเยอะเยอะมากแต่หัวใจสำคัญตอนนี้ไม่รู้ว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่จะเลือกตั้งเมื่อไหร่แต่สถานการณ์วันนี้ที่เราเห็น
อืม
ก็บอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่ารัฐบาลเป็ดง่อย
ทำไมล่ะ
ปึ๊บ
คือไม่กล้าทำอะไรเรื่องยากๆไง
โอ้โห
ไม่กล้าทำอะไร
เช่น เช่นเช่น
อ้าวเนี่ยพี่วีบอกหลายโครงการนะ
เอาสิ หลายโครงการ
อ่าสีส้มรถไฟฟ้าสายสีส้มรถไฟฟ้า
เออ
อ่า
เชื่อมต่อสามสนามบิน
ความเร็วสูงเนี่ยก็คือให้เรื่องของปรับหลัก
อ่าสูงโอ้ใช่ใช่
อ่า
เกณฑ์
ใช่
เรื่องว่าจะเลิกไม่เลิกสัญญา
เออ
เออ
นะการต่อสายสีเขียว
สายสีเขียวเป็นไงสีเขียวไม่ทำ
เออ
เลื่อนเลื่อนเขากระโดง
มีอะไรอีกเขากระโดงนายกออกมา action บ้างไหม
ไม่
ไม่
ไม่กล้าพูดเลยกลัว
ไม่พูด
นี่นี่นี่
กลัวกระทบกับรัฐบาลไง
นี่ผมว่านี่เขาร้องจริยธรรมนายกรัฐมนตรีได้เลยนะ
อ่า
เรื่องท่อส่งน้ำ
ก็สั่งเลื่อน
อันนี้ก็มีปัญหาอีกเลื่อนอีก
สั่งเลื่อนเซ็นสัญญา
โอ้การตัดสินใจไม่ได้เลย
อ่า
True ดี แท็ก
เป็นยังไง
ยังไม่รู้หมู่รู้จ่า
รอรอกสทช
ภาษีหุ้น
เลื่อนไปก่อน
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเก็บไม่เก็บ
เลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อน
นะ
เรือดำน้ำตัดสินใจยัง
โอ้ย
ก็ตอนนี้ยังไม่เข้า
ยัง
เรื่องอะไรอีก ก่อสร้างที่ดินรัฐสภา
อ๋ออันนี้ไม่กล้า
อันนี้ไม่กล้า
โอ้โห
เพราะว่าถูกขี่อยู่
ไม่มีไม่กล้าจัดการอะไรเพราะว่าขี่คอกันอยู่
อ่าแต่มีอันหนึ่งที่บอกว่าที่พีวียกตัวอย่างมาหลายสิบกรณีไม่กล้า
โอ้ ไม่กล้าตัดสินใจ
แต่มีอันหนึ่งกล้ามา
เรื่องนี้ครับเรื่องนี้
เพราะ
ไม่รู้
ฟิลิปมอริส
เรื่องคดีฟิลิปมอริสเลี่ยงภาษี
เนี่ยก็สงสัยหลายๆเรื่องรัฐบาลไม่กล้าเนื่องจากเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยแต่เรื่องของฟิลิปมอริสทำไมถึงกล้า
อันเนี้ยเพราะอะไร
เออเนี่ยสงสัยนะ
อ้าวเป็นไปได้ไหมว่าหนึ่ง ดับเบิลยู ที โอ แต่ตัดสินมาสามครั้งเราแพ้คดี
เออ
เป็นไปได้ไหมว่าศาลของเราเนี่ยตัดสินจำคุกผู้บริหารของฟิลิปมอริส
อืม
และเป็นไปได้ไหมว่าสิบสอง สิบสามนายกก็ต้องเดินไปที่
ไอเนี้ยไอเนี้ย
อันเนี้ย
อเมริกา
ไอเนี้ยน่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจประเด็นหลังเนี่ยน่าสนใจ
อ่า
เพราะพี่วีไปค้นว่า
โอ้
อะไรนะทุกครั้งที่นายกไปเยือนที่อเมริกามันจะมีเรื่องอะไรที่ไป
มันมีปรับปรุงหลักกงหลักเกณ
อ่า
อา
ฑ์ในสักอย่างหนึ่งทำนอ่งนี้นะโอ้
ครับ
คือดับเบิลยู
โหนี่
ที โอ ตัดสินให้เราแพ้มานานแล้วเราหาทางออกไม่เจอเพราะศาลเราตัดสิน
ใช่ไหม ครับ
แต่ตอนนี้พอคอรมอมีมติ ลงนามในสัญญาก็ยุติทุกเรื่องไง
เพราะนั้นตอนนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ทำไมถึงว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ถึงมีความกล้าในการพิจารณานี้ทั้งๆที่เรื่องอื่นๆที่ควรจะมีความกล้าในการตัดสินใจแต่ไม่ตัดสินใจปล่อยให้ดีเลย์ปล่อยให้ล่าช้า
อืม
ทุกความล่าช้าเป็นความเสียหายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นต้องเกาะติดต่อไปว่าเรื่องเหล่านี้สุดท้ายแล้วเนี่ยการไม่กล้าตัดสินใจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างนั่นคือเรื่องของเกมสลับขั้ว